สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Chotika Tarot นะคะ และแล้วก็มาถึงดวงความรักเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นของคนที่เกิดราศีตุลอยู่ในราศีตุลนะคะ ถ้าเกิดว่าทราบลัคนาก็สามารถดูได้ตามลัคนาโหราศาสตร์ไทยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจในเรื่องของราศีหรือว่าไม่ทราบลัคนาด้วยนะคะ ก็สามารถดูได้ตามช่วงวันและเดือนที่ระบุไว้ข้างล่างนี้นะคะอ่ะก่อนที่จะเริ่มดูดวงเช่นเคยนะคะโชจะบอกกติกาก่อน การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมโดยคนหมู่มาก ไม่ได้เฉพาะเจาะจงแค่ใครคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ยดูแล้วอย่านำไปคิดมาก อย่านำไปวิตกกังวลหรือนำไปทะเลาะกับใครใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ให้ฟังเพลินๆดูเพลินๆเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต จะฟังส่องหรือดูตามใครใดๆก็แล้วแต่ทุกๆการรับชมรับฟังขอให้คุณมีแต่ความสุขนะคะ อย่าเครียดนะ อืม สำหรับการดูดวงนี้นะคะ โชก็จะดูตามสถานะนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นของคนที่มีแฟนแล้วที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ เป็นคู่รักกันนะ แล้วก็เป็นของคนที่โสด โดยของคนที่โสดเนี่ยจะแบ่งเป็นสองประเภทนะคะ ก็คือหนึ่งนะ เป็นของคนที่โสดจริงๆ โสดซิงๆ โสดแบบไม่มีคนคุยเลยนะคะ และอีกประเภทหนึ่งก็เป็นคนโสดที่มีคนคุยแล้วเนาะ คนโสดมีคนคุยคะคุณก็อยากจะรู้ว่าเขาจะจริงจังแค่ไหน ความชัดเจนจะเป็นไปได้ในระดับไหนบ้างใช่ไหม แล้วก็อยากรู้ว่าจะได้คบกันหรือเปล่าใช่ไหมคะอืมต่อไปนะคะก็จะเป็นของสถานะของคนที่แต่งงานแล้วสมรสแล้วนะคะ หรือว่าตกลงกันละว่าเราทั้งคู่จะอยู่กันในสถานะของสามีภรรยากันนะคะ ช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งเรื่องลูกเรื่องครอบครัวของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ หรือมีอะไรที่จะต้องแบบรู้ต้องทราบก่อนเพื่อเป็นการป้องกันก่อนที่ปัญหาต่างๆมันจะเกิดขึ้นไหมนะคะ และอีกสถานะหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็เป็นช่วงที่หลายๆคนรอคอยนะ ช่วงที่อยากรู้แต่ไม่อยากถาม ก็คือเพิ่งจบความสัมพันธ์มานะคะ หรือจบความสัมพันธ์มาได้สักระยะหนึ่งแล้วแต่ นะคะยังอยากรู้ว่าตอนนี้ตัวเขาเป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างฮีลตัวเองได้หรือยังนะคะ หรือว่าคิดถึงเราอยู่ไหม เจ็บปวดอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็อยากจะทราบในเรื่องของแนวโน้มความสัมพันธ์ว่าที่จบเนี่ยจบกันไปจริงๆเลยไหม หรือมีโอกาส return หรือเปล่านะคะ หรือว่า โอกาสที่เราจะได้มาเคลียร์เรื่องราว เคลียร์ปัญหา หรือเคลียร์เรื่องที่เรามีพันธะต่อกันอีกไหมในอนาคตเนาะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวกับกับโชว์ ก็สามารถ แอดไลน์ Official เข้ามาได้ที่เครื่องหมาย แอท หกหกสี่ เอ็น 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 เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ มีเครื่องหมาย แอด อยู่ข้างหน้านะ แอท หกหกสี่ เอ็น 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 เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ N สามตัว X สองตัวนะคะ N Norway เนาะอืมนะคะ เพื่อสอบถามในเรื่องของอัตราค่าดูดวงต่างๆนะคะ แล้วก็ ไม่ได้ดูแค่เรื่องความรักอย่างเดียวนะคะ ยังดูเรื่องการเงินการงานสุขภาพโชคลาภต่างๆเหมือนกัน ถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจว่าสิ่งที่คุณอยากรู้เนี่ยโชว์ดูให้ได้หรือเปล่านะคะ คุณก็ลองทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะ แล้วก็จะตัดสินใจจะดูไม่ดูหรือยังไงเนี่ยค่อยว่ากันทีหลังนะคะ ไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่าโชว์ก็ไม่ได้ดุหรือว่าไม่ได้แบบใจร้ายขนาดนั้น แล้วก็ตอบเองด้วยนะคะ เนาะอืมแล้วก็ฝากอีกช่องทางหนึ่งสินะคะ ก็เป็น Facebook Fanpage Chotika Tarot นะคะ ก็จะทำเป็นดวงรายปักเร็วๆนี้นะคะ ทางช่องทาง เอ่อ Facebook นะคะ ก็จะเป็นแบบ รูปภาพต่างๆ ไม่ได้เป็นคลิปวิดีโอแบบนี้เนาะ แต่จะทำทางช่องทาง Facebook นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด Follow และก็กด See First ให้โชว์ด้วยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่สถานะแรกนะคะ ก็เป็นของคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่า หรือมีอะไรที่จะต้องรู้ มีอะไรที่เราจะ สามารถที่จะนำไปป้องกันเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้บ้างนะคะ เป็น The Fool ค่ะ The Fool เนี่ย ถ้าแปลเป็นภาษาไทยแบบตรงๆเลยนะคะ ก็แปลว่าคนโง่นะคะ ก็อาจจะยังหลงทางยังสับสนนะคะ การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างไม่ได้รับการตัดสินใจนะคะ ยังสับสนวุ่นวายใจอยู่นะคะ หรือเลือกเดินทางผิดหรือเดินทางก็ได้นะคะ เป็นไพ่ของการเดินทางก็ก็ได้เหมือนกันเนาะ The Fool ต่อไปเป็นไพ่ Prince of Pentacles ค่ะ เด็กเหรียญนะคะ เป็นเด็กผู้ชายถือเหรียญ เด็กเหรียญแล้วก็เป็นไพ่ Eight Wands ค่ะ แปดไม้ แปดคทา แปดไม้เท้านะคะ ก็เป็นไพ่ของเอ่อความปัจจุบันทันด่วนนะคะ ก็อยู่ดีๆมีไม้พุ่งเข้ามานะคะ ก็เป็นในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นฉับพลันทันใด โดยอาจจะไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นไพ่สิบถ้วยค่ะ Ten Chalice นะคะ เป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เป็นไพ่แห่งครอบครัว เป็นไพ่แห่งความสุขความสมบูรณ์นะคะ การเติมเต็มกันและกัน หรือการเติมเต็มกันในครอบครัวก็ได้นะ Nine Wands ค่ะ เก้าไม้ เก้าคทานะคะ ก็เป็นเรื่องของประสบการณ์นะคะ หรือเรื่องราวที่คุณได้เจอในตอนนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตนะคะ คุณรู้ทางหนีทีไล่ คุณรู้วิธีแก้ คุณรู้วิธีการรับมือหมดแล้วนะคะ Nine Wands นะ และต่อไปเป็นไพ่ Nine Pentacles ค่ะ เก้าเหรียญนะคะ เก้าเหรียญเนี่ยก็หมายถึงการที่เราอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ เราไม่ต้องไปพึ่งใครนะ หรือว่าอาจจะแปลได้ว่าโสดแต่สวยและรวยมากก็ได้นะคะ ก็ อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ต้องพึ่งพาคนรักหรือว่าสามารถไปเดินเที่ยวไปเดินช้อปปิ้งอะไรได้ด้วยตัวเองเนาะ โดยที่ไม่ต้องรอใครนะคะ ถามว่าความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่มีแฟนในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง โชมองว่าบางทีคุณอาจจะห่างกันหรือว่าเจอกันน้อยลงติดต่อกันน้อยลงก็ได้นะคะ ไม่ไม่แน่ใจว่าปัญหามันเกิดจากอะไรแต่คุณแคร์กันอยู่นะ ถึงแม้ว่าไม่ได้ค่อยได้มาเจอหรือไม่ค่อยได้คุยแต่คุณก็ยังส่งความห่วงใยหรืออาจจะมีการรายงานตลอดเวลาก็ได้ว่าตอนนี้เป็นยังไงทำอะไรอยู่นะคะก็ต่างคนต่างมีวิถีชีวิตของตัวเองนะคะก็อาจจะเป็นเหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตนะคะอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะแต่ว่า อ่ะคุณ happy แหละกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวหรือไม่ได้มีอะไรที่พิเศษหวือหวาอะไรเอาเป็นว่า อาจจะห่างกันนิดนึงแค่นั้นแหละนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้อืมต่อไปนะคะก็จะเป็นของคนโสดค่ะโดยที่โชว์จะเริ่มจากคนที่โสดสนิทโสดจริงๆโสดซิงๆก่อนนะคะโสดไม่มีคนคุยนะคะช่วงนี้จะมีใครเข้ามาให้คุณได้รู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจบ้างไหมนะคะหรือถ้าเกิดว่าตัวคุณเนี่ยแอบชอบแอบมองใครอยู่จะเข้าหาเขาช่วงนี้เป็นไปได้ไหมนะคะเขาจะตอบสนองยังไงนะคะตอบสนองดีหรือเปล่าคุยกับเราหรือเปล่าเนี่ยนะสำหรับคนโสดสนิทนะคะอ่ะไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Stars ค่ะเป็นไพ่แห่งความฝันไพ่แห่งความหวังไพ่แห่งการปลดปล่อย energy ที่มันไม่ดีออกจากร่างกายและจิตใจนะคะ The Stars นะ ต่อไปเป็นไพ่ Seven Chalice ค่ะเจ็ดถ้วยนะคะก็อาจจะหมายถึงตัวเลือกเยอะนะคะหรือการที่ มีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยทำให้กระทบจิตใจกระทบกระเทือนจิตใจนะคะก็ทำให้แบบไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ในตอนนี้ก็ได้นะคะ Seven Chalice และต่อไปเป็นไพ่ Two Wands ค่ะสองไม้สองคทาสองไม้เท้านะคะเป็นไพ่เกี่ยวกับความมั่นคงการลงหลักปักฐานต่างๆนะคะ Two Wands Prince of Chalice ค่ะเด็กถ้วยนะคะเป็นเด็กผู้ชายถือถ้วยเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับการนึกถึงความคิดถึงการคำนึงหาต่างๆนะ The Priestess ค่ะเป็นไพ่แม่ชีนะคะไพ่แม่ชีก็เกี่ยวข้องกับอารมณ์ที่อาจจะขึ้นขึ้นลงลงนะคะความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะ emotional ต่างๆนะคะแล้วก็ไพ่สรุปสำหรับคนโสดสนิทค่ะเป็นไพ่ Three Pentacles ค่ะสามเหรียญนะคะก็หมายถึงการเจรจาการต่อรองหรือการพูดคุยก็ได้นะคะถามว่าสำหรับคุณคนโสดในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างมีโอกาสได้กระชุ่มกระชวยหัวใจบ้างไหมนะคะชมว่า เอาว่านะคะก็เอาจริงคุยได้นะคะแต่ว่ามันมันเป็นการคุยที่คุยเฉยๆคุยแบบไม่ได้สานความสัมพันธ์หรือไม่ได้ตกลงปลงใจหรือว่าไม่ได้แบบเห็นเรื่องราวอะไรต่างๆชัดเจนอาจจะมามาหายหายด้วยซ้ำไปนะคะแต่เอาเป็นว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเออคิดถึงนั่นแหละเพราะว่ามันมามาหายหายแบบเนี้ยนะคะ เอ่อบางทีนะคะการที่แบบเราคุยแบบมาหายมาหายมันจะทำให้รู้สึกว่ามันมันต้องการที่จะคุยกันมากกว่าเดิมด้วยซ้ำเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะเอาว่าช่วงนี้ได้คุยก่อนแต่ว่าเรื่องของการสานความสัมพันธ์มันยังไม่ชัดเจนน่ะไม่มีความชัดเจนเลยนะคะเอาว่าคุยคุยเฉยๆแต่ ในเรื่องของความชัดเจนคุณไปหาเอาเองเนาะในช่วงนี้นะคะ เอาละนะคะ ต่อไปเป็นของคนโสดเหมือนกัน แต่ว่าเป็นคนโสดที่มีคนคุยแล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะคุยคนเดียว คุยหลายๆ คุยเป็นสิบยังไงก็แล้วแต่นะคะ โชเชื่อว่าคุณจะเลือกมาคนหนึ่ง คนที่คุณรู้สึกกับเขามากที่สุด หรือนะคะ เป็นคนที่คุณอยากรู้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามากที่สุดนะ ว่าในช่วงนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไง มีอะไรที่จะชัดเจนเกิดขึ้นบ้างไหม หรือว่าเราจะมีโอกาสได้คบกันเร็วๆนี้หรือเปล่านะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย ความรักความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับตัวเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ได้ไพ่ Three Wands ค่ะ สามไม้ สามคทา สามไม้เท้านะคะ ก็เนี่ยเห็นไหม เป็นไพ่แบบฉันรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะคะ ก็เป็นไพ่แห่งการรอคอยต่างๆนะคะ Three Wands นะ Prince of Pentacles ค่ะ เด็กเหรียญนะคะ เป็นเด็กผู้ชายถือเหรียญ สามไม้ เด็กเหรียญ Eight Wands ค่ะ แปดไม้ แปดคทานะคะ ไม้พุ่งเข้าหาอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เป็นในเรื่องของอ่าความด่วนหรือว่า อะไรที่เกิดขึ้นแบบกระทันหัน โดยที่อาจจะไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยซ้ำนะคะ อืม อาจจะไม่ทันได้ตั้งตัวเนี่ย ต่อไปเป็นไพ่ Ten Wands ค่ะ สิบไม้ สิบคทา สิบไม้เท้านะคะ เป็นในเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยหรือความแบบหนักอะ เจอเรื่องราวหนักๆ ยากๆนะคะ ดูสิ ทำกายกรรมท่ายากมากเลยนะคะ มีใครสักกี่คนที่ทำท่าแบบนี้ได้นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เป็นไพ่ The Chariot นะคะ เป็นไพ่นักรบสงคราม ผู้ชายคนนี้กำลังจะออกรบค่ะ ดูหน้าตามีความมุ่งมั่นมากๆนะคะ ความทะเยอทะยานสูงมาก แล้วก็ มีดาบศักดิ์สิทธิ์คู่กายไปด้วยนะคะ ความมุทะลุนี่คือเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ และไพ่สรุปค่ะ เป็นไพ่ The Sorceress นะคะ ไพ่แม่มดนะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับการฉลาดแกมโกง หรือว่าความรู้รอบในหลายๆเรื่องด้วยกันนะคะ ถามว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เป็นยังไงบ้างสำหรับคนโสดมีคนคุยชมมองว่าถ้าคุณอยากต้องการความชัดเจน หรือว่าต้องการที่จะคบหาดูใจอ่ะ มันยังไม่ใช่ช่วงเวลาเร็วๆนี้อ่ะ นะคะ คุณอาจจะยังต้องรอคอยนิดนึง แต่ว่าพอ ถ้ามันเป็นจังหวะและโอกาสจริงๆ คุณอาจจะไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยซ้ำว่าคุณจะคบกันหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะห่างไกลกันหรือว่าคุณอาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน ทำให้คุณคิดถึงกันนะคะ การสานความสัมพันธ์อย่างที่โชว์บอก มันก็เลยอาจจะทำให้ต้องรอนิดนึง มันอาจจะล่าช้าไปนิดนึงนะคะ แต่เอาว่านะคะทั้งหัวใจของเขาเนี่ยก็มีเรา ทั้งหัวใจของเราก็มีเขาเหมือนกันนะคะ ไพ่ The Sorceress เกิดขึ้นนะคะ ก็เอาเป็นว่า เอ่อมันไม่ได้เป็นเป็นการที่คิดไปฝ่ายเดียวอะอืมนะ เพียงแต่ถ้าจะรอความชัดเจนหรืออะไรนะคะ ช่วงนี้ยังยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่ดีเนาะอืม ต่อไปนะคะก็จะเป็นของคนที่ตกลงกันแล้วน่ะว่าจะอยู่กันในสถานะของสามีภรรยากัน ไม่ว่าคุณนะคะจะแต่งงานหรือไม่แต่งจดทะเบียนหรือไม่จดมีบุตรธิดาด้วยกันไหมไม่เกี่ยวนะคะ อาอายุต่างกันเท่าไหร่เพศสภาพเพศวิถีก็ไม่ได้สนใจเหมือนกัน สิ่งที่สนใจก็คือคุณทั้งคู่ชัดเจนต่อกันและตกลงกันละ ว่าเราอยู่กันในแบบนี้นะคะ อยู่กันในสถานะของสามีภรรยากัน ช่วงนี้นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของลูกเรื่องของครอบครัวของเราเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรที่เราจะต้องรู้บ้างไหมนะคะความสัมพันธ์เราจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ได้ไพ่ Five Pentacles ค่ะ ห้าเหรียญนะคะ การตามเป็น stalker ก็ได้นะคะ หรือว่าการที่ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นแบบพ่อแง่แม่งอนกัน หรือว่าการที่ขอร้องอ้อนวอนโดยที่แบบมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตาม แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ค่อยจะสนใจใดๆเท่าไหร่นะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ Five Pentacles ต่อไปเป็นไพ่ The Fool ค่ะ The Fool เนี่ยก็หมายถึงความสับสนวุ่นวายใจการยังไม่ตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ การยังแบบปักใจยังไม่ได้อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เป็นไพ่ Ten Swords ค่ะ สิบ ดาบนะคะ สิบ ดาบก็หมายถึงการจบของบางสิ่งบางอย่างนะคะ ถึงแม้จะเจ็บปวดทุรนทุรายเหมือนมีดาบสิบเล่มมาปักอยู่กลางอกยังไงนะคะ ก็มันก็จบนะคะ เป็นการแบบเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งนะคะ การจบเพื่อแบบเออนำพาเราไปสู่การเริ่มต้นของบางสิ่งบางอย่างใหม่ก็ได้เนาะ ต่อไปเป็นไพ่ King of Wands ค่ะ ราชาไม้ ราชาไม้เท้า ราชาถือคทา เป็นไพ่ Five Swords ค่ะ ห้า ดาบนะคะ ห้า ดาบหมายถึงการยอมแพ้ การลดละความพยายาม การไม่สู้ต่อแล้ว พอแล้วนะคะ และไพ่สรุป ไพ่สรุปสำหรับคนที่ มีคู่แบบแต่งงานแล้ว หรือว่ามีสามีภรรยาแล้วก็คือไพ่ Seven Pentacles ค่ะ เจ็ดเหรียญนะคะ อ่ะ เจ็ดเหรียญก็หมายถึงการรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะคะ แบบบางทีเราหว่านพืชออกไปนะคะ หว่านเมล็ดพืชไปกว่าที่รากจะงอกกว่าที่ลำต้นจะแทงขึ้นมากว่าจะผลิดอกออกไปต้องรอผลนิดนึงนะคะ ถ้าถามว่าสำหรับคนที่มีคู่แบบแต่งงานแล้วเนี่ยช่วงนี้ความสัมพันธ์เป็นยังไง โชมองว่าค่อนข้างที่จะพ้องแง่แม่งอนเนาะ ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาในเรื่องแบบอาจจะงอนกันมากเกินไป อาจจะแบบจู้จี้จุกจิกจนไม่อยากพูดคุยกันนะคะ แบบมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใส่ใจอยู่ตลอดเวลา แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้สนใจจะใส่ใจกลับมาหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าปัญหาเหล่านี้ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ย มันจะค่อยๆแบบ ดีขึ้นนะคะ มันจะค่อยๆจบ คุณจะพยายามทำความเข้าใจกันมากขึ้น เพียงแต่ว่า มันจะเหมือนกับว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะต้องเป็นคนยอม เป็นฝ่ายที่จะลดละนะคะ อย่างเช่นคนที่ เป็นคนงอนเยอะๆอาจจะต้องลดลงนิดนึงนะคะ มันก็จะดีขึ้นเนาะ แต่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะ กว่าจะงอนมาได้ขนาดนี้มันก็ใช้เวลาเยอะว่า แล้วตอนก่อนเอ่อช่วงที่จะลดความงอน ความพ่อแง่แม่งอน อารมณ์ความรู้สึกที่มันเหวี่ยงอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะ ก็ไม่ได้ว่าว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ อาจจะเป็นใครก็ได้ในความสัมพันธ์ที่แบบ เป็นคนที่มีความรู้สึกในลักษณะนี้นะคะ อ่ะคุณจะโกรธตลอดเวลาไม่ได้นะ อ่ะเอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นของคนที่ เฝ้าแต่คิดถึงเขา <laughs> อาจจะไม่ใช่เฝ้าแต่คิดถึงเขาก็ได้นะคะ อยากรู้นะว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาสุขสบายดีหรือเปล่า แฮปปี้ดีไหม เริ่มต้นใหม่หรือยังคิดถึงเราอยู่หรือเปล่านะคะสำหรับคนที่แบบเพิ่งจบความสัมพันธ์มาหรือว่าจบความสัมพันธ์มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็อยากรู้ว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหนนะ จะจบแบบจบจริงๆเลยหรือเปล่า หรือมีโอกาส return ไหม เรื่องราวที่ค้างคา เรื่องราวที่มีพันธะต่อกันเนี่ย เราจะมาเคลียร์กันให้เสร็จ เราจะมาเคลียร์กันให้จบเลยไหม หรือว่าเรายังจะจำเป็นจะต้องวนเวียนกันอยู่ในชีวิตอยู่หรือเปล่านะคะ ก็ถ้าเกิดใครนะคะ สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกับโชว์ก็สามารถ แอดไลน์ Official เข้ามาได้ที่เครื่องหมาย แอท หกหกสี่ เอ็น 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 เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ N สามตัว X สองตัวมีเครื่องหมาย แอท อยู่ข้างหน้า สอบถามในเรื่องของอัตราค่าดูดวงนะคะ แล้วก็โชว์ก็ไม่ได้ดูแค่เรื่องของความรักอย่างเดียวเท่านั้น ยังดูเรื่องการงานการเงินสุขภาพโชคลาภต่างๆเหมือนกันนะ ถ้าคุณไม่มั่นใจว่าเรื่องที่คุณเนี่ยอยากจะให้โชว์เปิดไพ่ให้โชว์ดูให้ได้หรือเปล่านะคะ ก็ลองสอบถามเข้ามาก่อนได้ ก็ไม่ได้ว่ากันแล้วก็ไม่ได้ใจร้ายด้วยนะคะ แล้วก็ฝากอีกช่องทางนึงนะคะ ก็เป็น Facebook Fanpage นะคะ ชื่อว่า Chotika Tarot ฝากเข้าไปกดไลค์แล้วก็กด See First ให้โชว์ด้วยนะคะ อืมอ่ะกลับมาที่เรื่องของการดูดวงนี้นะคะ โชว์ดูยังไงนะคะเอ่อโชว์จะดูแตกต่างจากช่วงอื่นๆนะ ก็จะเปิดไพ่สำหรับตัวเขาก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงรู้สึกยังไงมีความคิดในรูปแบบไหนเศร้าไหมเสียใจไหมดีขึ้นหรือยังนะคะ จากนั้นจะเปิดไพ่สำหรับตัวคุณ โดยที่เรื่องราวระหว่างของตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยอาจจะสลับกันได้ ก็ลองดูนะคะว่าอันไหนใกล้เคียงกับตัวคุณมากกว่ากัน อีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นของตัวเขาเนาะอืม อ่ะจากจากนั้นนะคะก็จะเปิดไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมีแนวโน้มจบแบบจบจริงๆเลยไหมหรือมีโอกาส return หรือเปล่าหรือว่ายังวนเวียนกันอยู่ในชีวิตหรือว่ามีโอกาสได้คุยกันหรือเปล่านะคะพอเปิดไพ่ทั้งสามช่วงนี้เสร็จนะคะโชว์ค่อยอธิบายไพ่ทีหลังนะเปิดไพ่เสร็จค่อยอธิบายไพ่ทีหลังนะคะบางคนไม่เข้าใจไงจะต้องพูดเนาะอ่ะพออธิบายไพ่เสร็จนะคะโชว์ก็จะเปิดไพ่ Romance Angel Oracle เพื่อเป็นไพ่แนะนำสำหรับตัวคุณว่าคุณควรจะรอดีไหมหรือว่า จบละพอละเดินหน้าต่อแล้วไปเจอกับคนที่ใช่ในอนาคตดีกว่า เนาะเอาละค่ะมาเริ่มกันที่ตัวเขาก่อน ตัวเขาได้ไพ่อะไรบ้างเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นไพ่ Prince of Chalice ค่ะเด็กถ้วยเด็กถือถ้วยนะคะ ก็ยังคิดถึงคำนึงหานะ เป็นไพ่เกี่ยวกับการคิดถึงการคำนึงหา การแบบมีใครบางคนอยู่ในความนึกคิดก็ได้นะคะ การทวินหาก็ได้นะ Nine Pentacles ค่ะ เก้าเหรียญนะคะ แฮปปี้ในรูปแบบของตัวเองถึงไม่ได้เติมเต็มด้วยใครก็เติมเต็มตัวเองได้ มีความสุขนะคะ ใช้จ่ายใช้เงินนะคะ หมายถึงสวยหล่อรวยก็ได้นะคะ อ่ะ ต่อไปเป็นไพ่ Three Pentacles ค่ะ สามเหรียญนะคะ สามเหรียญก็หมายถึงการเจรจาการต่อรองหรือการพูดคุยกันก็ได้นะคะ สามเหรียญ Ace of Swords ค่ะหนึ่งดาบนะคะ หมายถึงการลงโทษลงดาบหรือการตัดสินใจการใช้เหตุผลในการตัดสินใจต่างๆนะคะ Ace of Swords นะ และไพ่สรุปสำหรับตัวเขาเป็นไพ่ The Lovers ค่ะ Lovers เนี่ยก็เป็นไพ่เกี่ยวกับความรักแหละแน่นอนนะคะ แต่ว่าความหมายก็ต้องดูไพ่อื่นๆประกอบนะคะ เดี๋ยวชัวร์อธิบายทีหลังทีเดียวเนาะ อ่ะ แล้วตัวคุณล่ะตัวคุณเป็นยังไงบ้างแฮปปี้ไหมหรือเศร้าหรือเป็นยังไงนะคะในไพ่ The World ค่ะ The World เนี่ยก็เป็นไพ่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง การจบบางสิ่งบางอย่าง เพื่อเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างใหม่ก็ได้นะคะ The World The Emperor นะคะ Emperor ก็เป็นไพ่เกี่ยวเอ่อเป็นไพ่จักรพรรดินะคะ ก็เกี่ยวกับความนิ่งสงบสยบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ความที่เป็นผู้ชายเป็นใหญ่ก็ได้นะคะ หรือว่าความหนักแน่น ความเข้มแข็ง ความแข็งแรง ความมั่นคงต่างๆนะคะ ก็นึกภาพจักรพรรดิควรมีลักษณะนิสัยแบบใดบ้างนะคะ ก็คือแบบไพ่อันนี้ล้วนๆเลยนะจ๊ะ ต่อไปเป็นไพ่ The Moon ค่ะ The Moon ก็เป็นไพ่แบบ อารมณ์ความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะเศร้าเสียใจ หรือนะคะถ้าไม่เศร้าเสียใจก็หมายถึงอาการที่แบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายคล้ายๆกับพระจันทร์นะคะ ที่ทำให้น้ำขึ้นน้ำลงได้นะ The Moon เสร็จปุ๊บก็เป็นไพ่ The Priest นะคะ The Priest หรือเป็นไพ่พระหรือไพ่บาทหลวงนะคะ เป็นไพ่ของศีลธรรมจรรยานะ หรือการประกอบพิธีกรรมต่างๆนะคะ หรือว่าหมายถึงการ engagement ก็ได้นะคะ หรือการทำบุญทำทานก็ได้เนาะ และไพ่สรุปสำหรับตัวคุณเป็นไพ่ The Tower นะคะ The Tower นี่ก็หมายถึงแบบ ความรู้สึกที่มันพังนะคะ พังแบบเจ็บปวดนะคะ พังแบบบางทีนะคะ เราสร้างตึกมาสวยๆ เสียหายไปหลายล้านหลายแสนละนะกำลังจะเสร็จอยู่แล้วอยู่ดีๆนะคะ ก็แผ่นดินไหวตึกนั้นก็ถล่มลงมาเนี่ยมันเจ็บปวดระดับนี้เลยนะคะ อืม ต่อไปนะคะเป็นของเอ่อเป็นอ่าในเรื่องของแนวโน้มความสัมพันธ์โทษทีนะคะ เป็นในเรื่องของแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ได้ไพ่ Queen of Pentacles ค่ะ ราชินีเหรียญนะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับความเป็นแม่ ความ อบอ้อมอารี ความอบอุ่นต่างๆนะคะ Queen of Pentacles นะ Six Swords ค่ะ หก ดาบนะคะ หก ดาบก็หมายถึงเรื่องบางเรื่องนะคะ ยังคงต้องดำเนินต่อไป หรือนะคะ การที่ยังวนเวียนอยู่นะคะ ไม่ไปไหน หรือยังไม่จบเรื่องราวต่างๆ มันยังไม่จบไม่สิ้นไม่ได้หายสลายหายไปไหนนะคะ Six Swords ต่อไปเป็นไพ่ Eight Pentacles ค่ะ แปด เหรียญนะคะ แปด เหรียญนี่เห็นไหมว่าถ้วย ถ้วยซึ่งหมายถึงความรักตั้งอยู่ แต่ผู้ชายคนนี้นะคะ ก็เดินหน้าหนีออกไปนะคะก็บางทีอาจจะเป็นในเรื่องของการพยายามตัดใจทั้งๆที่ยังมีความรู้สึกดีๆอยู่ก็ได้นะ เป็นไพ่ Seven Swords ค่ะ เจ็ด ดาบนะคะ เจ็ด ดาบก็หมายถึงการโกหกการหักหลังหรือการทำอะไรลับหลังก็ได้นะคะ Seven Swords และไพ่สรุปนะคะ แนวโน้มทั้งหมดเป็นไพ่ Three Swords ค่ะ สาม ดาบนะคะ สาม ดาบก็หมายถึงการทำให้เจ็บปวดใจหรือการใช้คำพูดทิ่มแทงกัน หรือถ้าแปลในเชิงลบสุดๆนะคะ ก็แปลได้ว่าเป็นรักสามเศร้าเนาะ อืม เอาละนะคะ ตัวเขาตอนนี้ถามว่าตัวเขาเป็นยังไงบ้าง เขาก็มีนึกถึง มีคิดถึงนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไร เพราะเขาก็มีความสุขในรูปแบบของตัวเขา เขาสามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเอง ไปไหนมาไหนได้ด้วยตัวเองนะคะ ถึงแม้เขาอาจจะอยากคุยบ้าง อาจจะอยากติดต่อสื่อสาร อาจจะมีการ หยอดหยอดจิ้มจิ้มมาหา ทำให้คุณได้รู้สึกแบบ ยิบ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 อะมั่งนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบจะกลับมานะ และเขาก็อาจจะไปมีความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆ คนอื่นๆได้แล้วบ้างนะคะ อืม ไม่ ไม่แน่ใจนะว่าตัวเขาอาจจะสานความสัมพันธ์ไปแบบถึงขั้น engagement แล้ว หรือ หรือว่าแค่คุยนะคะ ก็เป็นไพ่ lovers ขึ้นมาเนาะ สำหรับตัวคุณนะคะ คุณคิดว่ามันจบแล้วแหละ แล้วคุณพยายามทำตัวเองให้นิ่งที่สุด พยายามควบคุมอารมณ์ ควบคุมสติทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถึงแม้ว่าในใจลึกๆแล้วนี่แบบ อืม เจ็บปวดมาก ทรมานมาก ไม่สบอารมณ์อย่างแรงนะคะ พยายามทำให้ตัวเองแบบ จิตใจโปร่งใสนะคะ พยายามแบบไม่คิด ไม่ทำให้แบบ ตัวเองรู้สึกว่ามันเศร้ามากๆนะคะ ทั้งๆที่แบบมีไพ่ The Moon แล้วก็ The Tower อะนะ คุณเจ็บปวดสุดหัวใจจริงๆนะคะ ที่ผ่านมา ความรักมัน มันทำให้คุณเจ็บมากนะคะ อืม เอาล่ะนะคะ ต่อไปในเรื่องของแนวโน้มความสัมพันธ์ อย่างที่บอกนะคะ ก็ยังจิ้มจิ้มอยู่ ยังทิ่มทิ่มแทงแทงอยู่ ก็ไม่ได้ไปไหนนะ แต่ก็ไม่ได้จะกลับมานะ ยังวนเวียนกันอยู่ในชีวิตนะคะ หรือคุณอาจจะมีพันธะที่ต้องแบบ ช่วยกันดูแล ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงิน หรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลูก หรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหนี้สินต่างๆ ก็ยังวนเวียนกันอยู่ในชีวิตนะคะ ไม่ได้ไปไหน ถึงแม้ว่าจะพยายามออกมา แต่สุดท้ายก็วนเวียนมาหากัน แล้วเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่ในตอนนี้ด้วยก็ได้นะคะ เจ็บปวดจริงๆอ่ะ โอ้ยไม่ไหวแล้วนะคะ เศร้าเสียใจมาก เออ ถ้า ถ้าทำอย่างนี้จริงๆ คือแบบโหดร้ายกับเรามากเกินไปแล้วนะ ใจดีกับเขาหน่อยนะคะ อืม เอาละนะคะ ต่อไปพี่ Romance Angel Oracle อยากจะแนะนำอะไรสำหรับตัวคุณ คนที่อยากรู้แต่ไม่อยากถามนี้ดีนะคะ ออรอไหม หรือเดินหน้าต่อได้ละนะคะ ได้ไพ่แบบไหนบ้าง เป็นไพ่ wedding this situation involves marriage นะคะ ไพ่ wedding ค่ะ wedding wedding กับใครอะ wedding กับคนเดิมที่ทำให้เราเจ็บปวดไม่ได้นะ นะขอดูไพ่แบบเพิ่มหน่อยสิ Romantic feelings your feelings are real and worth exploring. Romantic feelings express your love go ahead and make the romantic gesture นะคะ Express your love ขออีกสองใบ เป็นไพ่ heart to heart conversations honestly discuss your feelings with each other <coughs> เปิดใจคุยกัน โอ้ Religious factors your love life is influenced by your religious upbringing and spiritual path นะคะ อ่ะ <coughs> ไม่แน่คุณอาจจะรอคนเดิมก็ได้ นะ มันมันเป็นได้สองแง่นะตอนนี้เนี่ยนะคะ ถ้าตัวคุณรอเขา ก็อาจจะมีหวัง แต่ชมไม่อยากให้หวังเท่าไหร่ เอาว่าตอนนี้ถอยออกมาก่อนนะคะ แล้วดูเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วค่อยว่ากันนะคะ เขาบอกว่า ถ้าคุณยังมีศรัทธาในความรักนะ คุณก็จะได้เจอหนทางแห่งรักนั้น นะคะ ถ้าคุณศรัทธาในตัวเขา มันก็อาจจะเป็นเขาก็ได้นะ หรือว่าคุณหมดศรัทธาในตัวเขา คุณอาจจะได้เจอคนใหม่ๆก็ได้นะคะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้น่ะ โชว์มองว่ามันเป็นอย่างอย่างแรกมากกว่า คุณอาจจะศรัทธาในตัวเขาก็ได้นะคะ คุณอยากที่จะเปิดใจคุยกับเขาว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น มันมีเหตุการณ์อะไรทำให้เราแตกหักกันแบบนี้ ทำให้มันมีปัญหากันแบบนี้นะคะ ต่อไปอาจจะได้ รู้และเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้ารู้สึกยังไงอยู่ตอนนี้เนี่ย แม้ว่ามันจะรู้สึกอ่อนแอ มันรู้สึกแบบไม่โอเค เป็นคนที่แบบคลั่งรัก สามพัน สี่พัน อะไรก็ว่าไป คุณก็สามารถแบบปลดปล่อยมันออกมาได้เลยนะคะ พอคุณปลดปล่อย พอคุณบอกรักหรืออะไรออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเขาคนนั้นของคุณที่คุณทวินหา หรือคนใหม่ก็ได้นะคะ คุณก็จะได้เจอกับ โมเมนต์แห่งความโรแมนติกต่างๆนะคะ แล้วก็นำมาสู่การ engagement นะคะ การมีความสัมพันธ์กลับมามีความสัมพันธ์หรือว่าอาจจะมีความสัมพันธ์กับคนใหม่ที่มากกว่าเดิมด้วยซ้ำ เอาละทีนี้อยากรู้มากคนใหม่หรือคนเก่า ขอเปิดไพ่ทาโร่เพิ่มนะคะ The Fool The Fool Nine Swords เก้าดาบ ความเครียด Ace of Chalice หนึ่งถ้วย อีกสองใบนะคะ Two Pentacles สองเหรียญ Seven Swords เจ็ดดาบ เอาเถอะค่ะ โชว์ว่าคุณรอคนเก่านั่นแหละ คุณเครียด คุณหาทางออกไม่ได้ คุณนึกถึงเขาตลอดเวลา คุณอยากเริ่มต้นใหม่กับเขา คุณอยากเคลียร์ปัญหา แต่ตอนนี้ทำได้แอบคิดแอบฝันอยู่ในใจ ไม่ได้จะทำอะไร นะ ก็ถ้าเกิดว่าเคยพยายามแล้ว และการรอมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะ โชว์ว่า รอนะรอได้ แต่มันทำร้ายตัวเองหรือเปล่า อันนี้ต้องคิดนะคะ ถ้าคุณทรมานตัวเองมากเกินไป คิดว่าแบบมันไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะ ให้คุณถอยออกมานะ รักตัวเองมากๆนะคะ อืม เอาล่ะ ฝากถึง ฝากถึงทุกคน ทุกคนด้วยนะคะ โอ๊ย พูดอะไรเนี่ย ฝากถึงทุกคนด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ออกไปไหน สวมหน้ากากอนามัยด้วย แล้วก็พกแอลกอฮอล์เจลด้วยนะคะ ก็ไม่ใช่แค่โควิด สิบเก้า นะคะ ตอนนี้นี่แบบมีหลายโรคมากๆ ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่หรือว่าไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ไม่รู้ว่าที่ไหนสะอาดหรือสกปรกหรือยังไงบ้างนะคะ ก็สวมหน้ากากพกแอลกอฮอล์เจล แล้วก็ถ้าเกิดความมือแห้งก็ทา hand cream ด้วยก็ได้นะคะอ่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปกดไลค์ กด follow แล้วก็กด see first ใน Facebook Fanpage Chotika Tarot ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของโชว์ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย